이 노래는 It's about you, baby. Only you. You, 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 you.
Before the class starts, we will check attendance student. Student would to raise your hand and tell an animal in English. In English, such as ปกป้อง ปกป้อง can say dog. โอเค โอเคนะ อ่ะ start, let's start. ประกรณ์เกียรติ Where is ประกรณ์เกียรติ Where? Raise your hand. Raise your hand. โอเค ประกรณ์เกียรติ Buffalo โอเคนัทธิดา อะไรนะครับ Butterfly แมลงงานตัว
Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวนี่ Butterfly Butterfly มารายงานตัว Butterfly Butterfly มารายงานตัวนี่ Butterfly Yeah. อย่าไปคิดจำปลักถ้าเขาไม่รักก็อย่าไปสนเราก็คนก็มี
1 ลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตรครับ อะไรนะ พูดถามหน้าใครกล้องครับ1 ลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตร จงบอกปริมาตรครับเท่าไหร่ ดูซิดูซิดูซิบางคนยก B boy ครับ บางคนยก C ครับ ยก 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 โมเมนต์ยก โอเค ยก โอเคครับคำตอบเป็นเอกฉันท์ข้อนี้ตอบข้อ C ครับ 350 มิลลิลิตร
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครลงมาชอบเรามาเอามาสิมาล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 าไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเร เรามาเอามาสิมาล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 า
ข้อนี้ถามว่าอะไร ถามว่า weight หมายความว่าอะไรครับเด็กๆนะครับจำคำศัพท์ได้ไหมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ weight แปลว่าอะไรweight แปลว่าน้ำหนักถูกต้องครับ Do you weigh คราวนี้ครับ ถ้าเราตอบก็ตอบว่าอะไร I weigh dot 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 กิโลกรัม ครูจะสุ่มคนออกมา สาธิตการพูดประโยคนี้ให้ดู สองคนครับครูขอสุ่มเลขที่ 4 และเลขที่ 25 ครับ I weigh 43 กิโลกรัมเพื่อนหนักเท่าไหร่ครับ 43โอเคครับ
หมายเป็นโลหวังว่าฉันจะไม่หลุดโผล่ Let me know ถ้าเธอโอ เค เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้เธอจ๋าเธอ
ถ้าสมมติว่าพวกเราถูกหวยเนี่ย เราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ อะไรนะ เติมเกม ทำบุญ ให้พวกเราครับ ส่งสมาชิกมากลุ่มละหนึ่งคนที่คิดว่าเก่งที่สุด แถวที่2แถวที่3และแถวที่4คุณครูจะแจกเงินให้คนละ1ปึกครับ คราวนี้ครับ ให้เราแกะยางออกแล้วดูนับดูว่าคุณครูให้ตังค์ไปกี่บาท คุณครูจะให้เราสมมติว่าเราเป็นเศรษฐี กับกิจกรรมนี้ครับ Money Drop 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปนั่งที่เลยครับ เสร็จแล้วครูจะทำการเฉลย Honey แปลว่าที่รักกล่องที่1ไหมครับ ไม่ใช่ ตัดไป กล่องที่2 honey แปลว่าเงินไหมครับ ไม่ใช่ Honey แปลว่าน้ำผึ้งไหมครับ ใช่เงินยังอยู่ครับ 2 1 ข้อนี้ครับ เสียงเริ่มแตกแล้วมีการกระจายเงินของแต่ละกลุ่ม
เปิดตู้แต่ละทีแทบจะทับตัวพี่เป็นกูมันไม่ง่ายสไตล์แบบว่าเซ็ก
หันไปดูโจทย์ได้ครับ กับคำศัพท์นี้
ไม่เลยว่า ฉันเด็ด you rock คุณคือ the best นางพญามาเลยยะตัวแม่
สำหรับข้อนี้ครับกล่องแรกเป็นคำตอบที่ผิดครับ กล่องแรกสารเคมีผิดไครแซนเทมอล เหลือขิงและเก๊กฮวยครับ ใครว่าขิงยกมือขึ้น ขิงกับกล่องที่สามเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไครแซนเทมอลแปลว่าน้ำ เก๊กฮวยครับกลุ่มที่หนึ่ง และกลุ่มที่สามครับชนะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าสมุนไพร สมุนไพรรู้จักไหมว่ามีอะไรบ้าง ขิงข่าตะไคร้ สมุนไพรในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนมากจะปลูกไว้ที่ไหนครับ ปลูกไว้ที่บ้านที่สวน ทำไมครูถึงยกตัวอย่างของสมุนไพรเอาไว้ เพราะ เมืองของเราครับเป็นเมืองเกษตรกรรมเรานิยมปลูกสมุนไพรเอาไว้ถ้าบ้านไหนมีสมุนไพร สังเกตไหมว่าบ้านนั้นจะไม่ค่อยมีคนป่วย จะไม่ค่อยมีคนที่ป่วยเพราะอะไรครับ เพราะเราสามารถนำสมุนไพรมาแปรรูปเอามือไหมครับหรือเอามาต้มมาบด น้ำสมุนไพรมีสรรพคุณต่างๆมากมายครูจะยกตัวอย่างก่อน อย่างแรกครับอันนี้คืออะไร ใบเตยถูกต้องครับใบเตยถ้าเราคั้นหรือบิดออกมาจะเป็นสีอะไร อันแรกใบเตยถ้าเรานำมาต้ม จะให้ความสดชื่นและสามารถปรับสมดุลกินแล้วนอนหลับสบายครับน้ำต่อไป อัญชันครับอัญชันป้องกันโรคมะเร็งได้และยังสามารถให้สี ฟ้า สำหรับปรุงอาหารถ้าเรานำมาทำเป็นเครื่องดื่มทำไมเป็นสีม่วงครับ ตอนแรกครับน้ำอัญชันให้สีฟ้าแต่ทำไมเมื่อเรานำมาทำเป็นเครื่องดื่มทำไมเป็นสีม่วงครับ อะไรนะ เพราะ ถูกต้องครับตบมือเพื่อนด้วย เพราะเขาทำการใส่มะนาวลงไปในน้ำอัญชันจึงทำให้น้ำจากสีฟ้าเป็นสีของม่วง ชุมชนของนักเรียนมีสมุนไพรหรือไม่ถ้าคิดว่า ชุมชนของเรามีเราลองไปสืบค้นหาข้อมูลดูว่ามีอะไรแล้ว ในคาบต่อไปออกมานำเสนอ วันนี้เป็นคาบที่สองของเราแล้วนะครับครั้งที่แล้วคุณครูให้เราไปหาสมุนไพรมา เราเอาสมุนไพรกันมาไหมครับ เอามา สมุนไพรที่เราเตรียมมามีอะไรบ้าง ว่านหางจระเข้ จะเห็นว่าในแต่ละชุมชนนั้นจะมีสมุนไพรคุณครูจะสาธิตคุณครูวันนี้ครูจะสาธิตการทำน้ำสมุนไพรน้ำหนึ่งครับ น้ำเก๊กฮวยของเรา น้ำเก๊กฮวยครับเกิดจากอะไรเกิดจากดอกเก๊กฮวย ซึ่งการทำน้ำเก๊กฮวยนะครับเราต้องนำดอกเก๊กฮวยไปทำอะไรก่อน เอาไปต้มคั้นน้ำ ออกซึ่งคุณครูต้มไปแล้วครับ นี่คือน้ำเก๊กฮวยที่ต้มแล้วครับจะสังเกตว่า ในน้ำเก๊กฮวยจะมีสิ่งที่เป็นน้ำและมีดอกเก๊กฮวยข้างใน การที่เราจะกินเราจะกินแบบนี้เลยไหม เราต้องกรองออกก่อนครับโดยจับเครื่องกรองเลยครับ ดูนะครับคราวนี้ครูจะทำการเทน้ำเก๊กฮวยออก ดูนะ บอกขึ้น ในเครื่องกรองจะมีดอกเก๊กฮวยอยู่ ซึ่งตอนนี้ครับเราเรียนเรื่องของการวัดและปริมาตรมาแล้ว น้ำเก๊กฮวยในนี้ครับมีปริมาตรเท่า ไหร่ เอาแล้วบาดนี้ มีปริมาตรเท่าไหร่ครับ200 มิลลิลิตรน้ำกระเจี๊ยบของเราครับถ้าต้มมาจะมีรสชาติที่ขม ดังนั้นครับเราจะทำการ ใส่ เกลือครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ ช้อนตวง ช้อนตวงสังเกตว่าจะมีหลายขนาดสังเกตครับตามสี การทำน้ำกระเจี๊ยบครับเราต้องใส่เกลือจำนวน ไม่ครับ1/4ของช้อนโต๊ะ ซึ่ง1/4ช้อนโต๊ะเราจะรู้ได้ไงครับสังเกตว่าในแถบของช้อนจะมีหน่วยปริมาตรบอกอยู่1/4สมมติว่านี่คือ1/4โมเมนต์ต้องเทเกลือลงไป เทลงไป1/4ช้อนโต๊ะเทลงไปครับ เมื่อเราคนเกลือลงไปในน้ำเก๊กฮวยครับเกลือจะเป็นยังไง เกลือจะละลายคราวนี้ เสร็จเรียบร้อยครับน้ำเก๊กฮวยของคุณครู ง่ายไหม เติมไปน้ำ เอาไปใส่ในน้ำแข็งจะอร่อยกว่านี้เป็นต้น ให้เราทดลองทำน้ำอันหนึ่ง เป็นน้ำที่ช่วยในการดับกระหายและแก้อาการโควิดได้ครับ นั่นคือ น้ำ ตะไคร้ใบเตยหอมครับโดย ครูจะให้เราทำใส่น้ำตะไคร้100 มิลลิลิตรครับ ใบเตย100 มิลลิลิตร และเกลือ1/4ของช้อนโต๊ะ
Muda beli liu munyi, liu munyi ngobrol janji. Jengklang jengkling mencintai, muda beli mengingkari, ada sakit hati ini. Muda beli liu munyi, liu munyi ngobrol janji. Jengklang jengkling mencintai, muda beli mengingkari, ada sakit hati ini. Jujur diam beli, aku masih sangat mencintai.
หันหน้าเข้า
My name is วรพงษ์ วรพงษ์ My name is นครรัก ตะไคร้ใบ ส่วนผสมดังนี้ น้ำตะไคร้120 ml มีสรรพคุณดังนี้ ลดน้ำตาลในเลือด
ปรบมือให้เพื่อนครับกลุ่มสุดท้ายแล้ว ไล่ทีละคนครับ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ น้ำมะนาว
ต่อไปครับ
มีส่วนผสมดังนี้ น้ำมะนาว 30 ml น้ำผึ้ง 20 ml เกลือ 1/4 ช้อนโต๊ะ
ขอไปถ่ายได้ไหมเอาคนออกเอาคนที่อ่านหนังสือไม่ออก
ใช่
คนที่อ่านไม่ออก
กูจะเอา
ไป
มีสรรพคุณดัง ลดไข้แก้หวัดนำขา
ไม่โดน
ระบบย่อยอาหาร และกิน
ปรบมือให้กลุ่มแรกหน่อย
มารายงานตัว butterfly Butterfly มารายงานตัวนี่ butterfly Yeah.